สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการตำรวจอินดี้ครับแน่นอนเราพบเจอกันนะคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันอาทิตย์วันหยุดแบบนี้ รายการดีๆคุณผู้ชมครับที่ไปส่งต่อเรื่องราวความฝัน และสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับทุกคนที่มีความฝัน แล้วฝันที่อยากจะมาเป็นตำรวจแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีการติดตามรับชมในแบบ live streaming นะครับนั่นคือเว็บไซต์ policetv.tv และหน้าจอโทรทัศน์ที่คุณอยู่ตอนนี้นะฮะรวมไปถึงการติดตามนะครับผ่านทางแฟนเพจด้วย นั่นคือสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติและแฟนเพจของรายการตำรวจอินดี้นั่นเองครับแน่นอนคุณผู้ชมครับเรื่องราวในวันนี้ เราจะพาไปพูดคุยกับนายตำรวจอินดี้นายหนึ่งแต่ว่าวันนี้พิเศษมากๆปกติแล้วเนี่ยเราจะคุยกันในสายงานตำรวจที่เกี่ยวกับยุทธวิธีแต่ว่าหนุ่มอินดี้คนนี้ของเราเนี่ยที่เป็นตำรวจอินดี้เขานั้นเป็นคนที่รักสุขภาพใส่สุขภาพซะด้วยสิและเรียกได้ว่าในการพูดคุยของเขานั้นน่ารักนะฮะตลอดช่วงต้นรายการจนถึงท้ายรายการเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับตำรวจอินดี้สายสุขภาพคนนี้ไปติดตามรับชมจากตัวอย่างรายการกันก่อนแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทปฏิภาณ อินเอี่ยมครับ เรารู้สึกว่าอาชีพตำรวจเนี่ยแหละ คืออาชีพที่เหมาะกับเราละ ก็กระแสการดูมันก็ ขึ้นอยู่กับ มันแล้วแต่คลิปอะครับคือบางคลิปก็คนดูน้อยบางคลิปก็คนดูเยอะสำหรับคนที่อยากเป็นตำรวจ ก่อนที่จะเตรียมตัวเนี่ยต้องไป ทบทวนตัวเองก่อนว่าอยากเป็นจริงๆไหม
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ทางรายการตำรวจอินดี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับหมวดตูนนะครับจากตัวอย่างรายการเลยครับนั่นคือร้อยตำรวจโทปฏิภาณ อินเอี่ยมซึ่งหลายคนเห็นตัวอย่างรายการแล้วบอกเลยว่าผู้หมวดของเราในวันนี้นั้นนอกจากที่จะหน้าตาดีแล้วนะครับเขายังน่ารักอีกด้วยนะครับเพราะว่าเขานั้นดูแลในเรื่องของการให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพด้วยนั่นเองนะครับนอกเหนือจากหน้างานข้าราชการตำรวจแล้วซึ่งใครอยากจะติดตามเรื่องราวของสุขภาพนะครับคุณผู้ชมสามารถไปติดตามรายการย้อนหลังได้ในรายการ Police Talk ครับซึ่งเราได้มีการสัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้เองคุณเข้าไปใน YouTube Channel ได้เลยนะฮะส่วนแน่นอนครับหลายคนอยากจะรู้จักหมวดตูนมากยิ่งขึ้นว่าเหตุไหนและเพราะอะไรนะครับและจุดเริ่มต้นในการเป็นตำรวจของเขาเนี่ยมาจากตรงไหนคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปทำความรู้จักกับหมวดตูนให้มากยิ่งขึ้นกันครับ
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทปฏิภาณ อินเอี่ยมครับรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งครับ เกิดแล้วก็เติบโตที่จังหวัดตากครับอำเภอแม่สอด ก็โรงเรียนมัธยมล่าสุดแล้วกันนะจบจากโรงเรียนสรรพวิทยาคมครับจังหวัดตากครับ ช่วงมหาลัยผมไม่ได้เรียนมหาลัยครับคือ สอบเข้า โรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยโดยใช้วุฒิของม.ต้นครับ ตอนนั้นอ่ะตอนที่อายุ17นะครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยาก ทำอะไรสักอย่างให้แบบชีวิตตัวเองมีคุณค่า เราก็เลยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็ไปเจอประกาศรับสมัครโรงเรียนเตรียมทหารพอดีมันก็จะมีของ4เหล่าเนาะทหารบกเรืออากาศตำรวจก็สมัครให้ครบเลยแล้วก็ไปสอบครับ ก็งานอดิเรกหลักๆก็จะ ชอบ เลี้ยงสุนัขครับแล้วก็รวมถึง คอยให้คำแนะนำเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพด้วยครับแล้วก็การดูแลตัวเอง เรียนจบมาแล้วก็คือเป็นตำรวจเลยครับเป็นอาชีพแรก ก็มีอาชีพเสริมบ้างครับเกี่ยวกับ ขายของออนไลน์สินค้าเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็การดูแลตัวเองครับก็อาจจะมีรับงานแสดงเล็กๆน้อยๆที่ไม่กระทบกับงานราชการครับ สวัสดีครับน้องๆถ้ามีคนแปลกหน้าทักมาหรือแอดมาขอข้อมูลส่วนตัว มาขอรูปหรือว่ามาขอแลกคลิปโป๊นะครับเราเนี่ยบล็อกทันทีอย่าไปส่งอะไรให้เขาเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะตกเป็นเหยื่อและถ้าตกเป็นเหยื่อเนี่ยขอให้ปรึกษาพ่อแม่คุณครูหรือแจ้งที่สถานีตำรวจนะครับ หลายอย่างครับประเด็นแรกก็คือพอเราทำงานแล้วเนี่ย มัน หนักแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองเนาะเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยโทรมลงโทรมลงก็ธรรมดาเนาะคนเราก็อยากดูดีอยากสุขภาพดีก็เลยเริ่มมาศึกษาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคนในครอบครัวเนี่ยมีหลายคนที่เขา สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยเพราะว่าจากการทำงานหนักเหมือนกัน แล้วก็เราก็เลยสังเกตเห็นคนรอบตัวเนี่ยทุกคน จะมีไม่มากก็น้อยครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ผมก็เลยมองว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวครับแล้วก็เรื่องที่ควรจะศึกษาไว้ครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับ เพราะว่าทำให้เราแบบว่าดูมีน้ำมีนวลขึ้น สุขภาพแข็งแรงไม่เหนื่อยง่าย มีพละกำลังในการที่เราอยากจะไปทำอะไรที่อยากทำครับแล้วก็เรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็แบบดูดีขึ้นอย่างเงี้ย ก็ YouTube ที่ผมทำนะครับก็คือ ตอนแรกก็ไม่ได้แบบจริงจังขนาดนั้นทำเป็นแบบว่าเหมือนงานอดิเรกอะครับแบบว่าเราไปเที่ยวที่ไหนเราไปทำกิจกรรมอะไรเราก็ถ่ายแล้วก็เอามาตัดต่อลงไว้แบบไว้เป็นความทรงจำอะครับ แล้วมันก็ดันแบบมีคนดูเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยสามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้ครับ ก็กระแสการดูมันก็ ขึ้นอยู่กับ มันแล้วแต่คลิปอะครับคือบางคลิปก็คนดูน้อยบางคลิปก็คนดูเยอะ ส่วนใหญ่คลิปที่เกี่ยวกับตำรวจนะครับอย่างเช่นคลิปที่ไปให้พ่อกับแม่ติดดาวให้ที่บ้านนะครับอันนั้นจะคนดูเยอะหน่อยก็ประมาณ 700,000 นะครับ นี่ครับก็จะเตรียมดาวไปให้พ่อกับแม่ติด อีกไม่กี่นาทีก็จะถึงบ้านแล้วครับตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
เยี่ยมมากลูก อืม
เก่งมากเลย
ก็มีเหมือนกันครับในหลากหลายมุมทั้งในเรื่องของมุมที่อยากรู้ว่าตำรวจทำงานยังไงใช้ชีวิตยังไงส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่อยากจะรู้ว่าต้องสอบยังไงต้องมีวุฒิอะไรถึงจะมาสอบเป็นตำรวจได้ครับ ตอนนี้ก็พยายามจะหาเวลาอยู่เหมือนกันก็คือช่องก็ไม่ได้ปิดนะครับก็ยังมีคอนเทนต์เดิมอยู่แต่ว่า ยังไม่มีเวลาที่จะแบบอัพคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มครับตอนนี้ สวัสดีครับน้องๆถ้ามีคนแปลกหน้าทักมาหรือแอดมาขอข้อมูลส่วนตัว มาขอรูปหรือว่ามาขอแลกคลิปโป๊นะครับเราเนี่ยบล็อกทันทีอย่าไปส่งอะไรให้เขาเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะตกเป็นเหยื่อและถ้าตกเป็นเหยื่อเนี่ยขอให้ปรึกษาพ่อแม่คุณครูหรือแจ้งที่สถานีตำรวจนะครับ
เชิญนักจิตวิทยาค่ะ
ครับในแง่ของจิตวิทยานะครับถ้าเกิดว่าน้องๆนะครับโดนล่อลวงหรือโดนเหตุการณ์ที่ไม่ดีเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าจะต้องปกปิดอับอายนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราสามารถหาที่ปรึกษาได้ครับผมที่ปรึกษาของน้องๆอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับครอบครัวของเราหรือแม้แต่เพื่อนๆของเรานะครับก็จะทำให้เราสามารถลดปัญหาความกดดันหรือว่าความเคร่งเครียดของเราไปได้นะครับผม
เนื่องจากการทำงานที่หนักและไม่มีเวลาพักผ่อนครับก็ทำให้หมวดตูนเนี่ยเริ่มหันมาดูแลสุขภาพและยังศึกษานะครับทางด้านของสุขภาพเนี่ยมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนอกจากอาชีพตำรวจแล้วนะครับหมวดตูนก็ยังได้ให้คำปรึกษาครับด้านสุขภาพเช่นกันหมวดตูนนั้นยังได้มีช่อง YouTube นะครับเป็นของตัวเองซึ่งก็มีคลิปที่หลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักหรือว่าเห็นกันนั่นก็คือคลิปกลับบ้านไปให้พ่อกับแม่ติดดาวให้และหากมีเวลามากขึ้นนะครับหมวดตูนก็จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ได้รับชมกันอีกแน่นอนสามารถรอติดตามกันได้เลยครับ
เราไม่ได้อยากเป็นตำรวจตั้งแต่แรก ไอ้จริงในมุมตอนนั้นมันค่อนข้างกดดันนะเหลือโอกาสครั้งเดียวครั้งสุดท้าย <laughs> สิ่งที่เราทำมันไม่สูญเปล่ามันก็เลยเป็นกำลังใจที่จะแบบให้ทำต่อไปอะครับ
คุณผู้ชมครับจากเบรกที่ผ่านมารู้จักตัวตนของหมวดตูนไปได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าในช่วงนี้บอกเลยนะครับว่าใครนั้นอยากจะดูแลตัวเองในเรื่องของสายสุขภาพจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากนะฮะแต่มันก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าในตอนนี้ของกินมันก็ล่อตาล่อใจเราซะเหลือเกินนะครับแต่ว่าอยู่ที่วินัยคุณผู้ชมนั่นแหละว่าจะทำสำเร็จได้หรือไม่นะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่ามีเรื่องราวของจุดเริ่มต้นเหมือนกันนะครับในการมาเป็นตำรวจของหมวดตูนซึ่งเขาเองเนี่ยก็มีจุดเริ่มต้นที่มีเหมือนทุกๆคนเหมือนกันครับแต่ก็มีเรื่องราวบางอย่างที่ไม่แพ้คนอื่นเลยทีเดียวแต่จะเป็นเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่าครับ
จุดเริ่มต้นนะครับก็คือ จากที่พูดไปก็คือตอนนั้นน่ะอยากจะทำอะไรสักอย่างให้แบบตัวเองแบบมีคุณค่าเนาะแล้วก็อยากทำอะไรที่มันแปลกใหม่ด้วยแบบ หรืออาจจะเป็นแบบว่ารู้สึกว่าอยากทำสิ่งอะไรที่มันแบบท้าทายความสามารถได้พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่เก่งขึ้นนะครับก็เลยเลือกที่จะมาสอบเตรียมทหาร แล้ว พ่อกับแม่เนี่ยมองว่าอาชีพตำรวจเนี่ย ดีกว่านะเหมาะกับเรามากกว่าซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ <laughs> ด้วยมุมมองของเด็กอะเนาะแต่เราก็อ่ะเราเลือกตำรวจก็ได้ ซึ่งพอเราได้แบบ ใช้ชีวิตในโรงเรียนเตรียมทหาร3ปีเนี่ยเรารู้สึกว่ามันตอบสนองความต้องการของเราครบ3ปีแล้วเราได้ลองไปใช้ชีวิตแบบทหาร3ปี เหมือนสนองนี้ตัวเองละแล้วเราก็ได้มามองภาพความเป็นจริงมากขึ้นว่าในการทำงานที่ใช้ชีวิตตั้งแต่ จบมาจนถึงเกษียณอายุ60ปีเนี่ยเราอยากจะทำอะไรเรารู้สึกว่าอาชีพตำรวจเนี่ยแหละ คืออาชีพที่เหมาะกับเราละ ตอนเอาจริงๆตอนเด็กๆอ่ะไม่ได้คิดเยอะ เรา เราไม่ได้คิดเลยว่าตำรวจจะเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่ได้อยากเป็นตำรวจตั้งแต่แรก ก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้เปรียบเทียบว่ามันแตกต่างกันมากไหมครับ แต่ว่า เรารู้สึกว่าเราได้เห็นอะไรมากขึ้นเราอย่างคนทั่วไปเราก็มองว่าอ๋อตำรวจมีหน้าที่จับโจรแค่นั้นเราคิดแค่นั้นแต่พอได้มาเป็นตำรวจจริงๆเรารู้สึกว่า มันมีอะไรมากกว่านั้นอ่ะมันมี สิ่งที่ต้องทำมากกว่านั้นแล้วเรารู้ว่าการที่จะจับโจรหรือเอาผิดกับคนร้ายคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าจับได้แล้วจบมันเห็นกระบวนการต่างๆมากขึ้นนะครับ ก็เตรียมตัวค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกันก็คือ หลักๆก็คือการอ่านหนังสือเลย อ่านหนังสือสอบเพราะว่ามันก็จะมีแนวข้อสอบอยู่แล้วนะในร้านหนังสือเลยอะไรเงี้ย เราก็เลือกแนวข้อสอบให้มันตรงกับสิ่งที่เราจะสอบแล้วก็มีเรื่องของการเตรียมร่างกายจากที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยเราก็ต้องไปฝึกว่ายน้ำจนกว่าจะเป็นฝึกวิ่งให้เร็วขึ้นดึงข้อให้มากขึ้นดันพื้นหลายอย่างเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราพาตัวเองไปอยู่ในสังคมของการ เขาเรียกว่าอะไรการพัฒนาตัวเองก็คือไปอยู่ในค่ายติวเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นว่าคนนู้นเขาก็อ่านหนังสือคนนั้นเขาก็เตรียมร่างกายเราจะไม่กล้าขี้เกียจเลย ส่วนที่ยากที่สุดนะเอาจริงๆผมมองว่าเป็นสิ่งที่ เราไม่รู้ว่าที่เราทำได้อยู่ตอนนี้ มันดีพอหรือยัง เพราะว่าบางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำข้อสอบได้คะแนนเยอะแล้วนะร่างกายเราทำคะแนนได้ดีแล้วนะแต่มันมีคนที่ดีกว่า ใช่เขาไม่ได้มีเกณฑ์ว่าได้เท่านี้ผ่านแน่นอนแต่เราต้องไปแข่งกับคนอื่นที่เราไม่รู้ว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนครับนี่คือส่วนที่ยากที่สุดเตรียมตัวแบบไม่จริงจัง1ปีแล้วก็เตรียมตัวแบบจริงจังมากๆอีก1ปีรวมเป็น2ปีครับด้วยความที่ปีแรกเนี่ยเราไม่ค่อยจริงจังเนาะเพราะว่าเราคิดว่าเราก็เป็นเด็กเก่งอ่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กเก่ง เราก็เลยเตรียมตัวแบบไม่ได้จริงจังมากปรากฏว่าเราสอบไม่ติด เพราะว่าเราประเมินคู่แข่ง <laughs> ต่ำเกินไปใช่เรารู้สึกว่าเราทำข้อสอบได้แต่ว่า มันมีคนที่ทำได้มากกว่าเราเยอะไงครับ ปีที่2ก็เลยแบบเตรียมตัวแบบหนักมากอ่านหนังสือเยอะมากครับใช่มาติดรอบ2ซึ่งเป็นปีสุดท้ายด้วยเพราะว่าปีแรกเนี่ยยังไม่รู้แล้วก็ยังไม่ได้อยากเป็นก็เลยพลาดไป1ปีครับมีโอกาสสอบได้3ปีครับ เอาจริงๆตอนนั้นน่ะเราอยากเป็นมากนะแต่ว่าเราประมาทไงก็เลยรู้สึกเฟลกับตัวเองว่าทำไมเราไม่เตรียมตัวให้ดีกว่านี้แล้วเราก็ต้องเสียโอกาสไปตั้ง1ปีต้อง รออีกตั้ง1ปีแล้วก็เหลืออีกแค่ปีสุดท้ายมัน ไอ้จริงในมุมตอนนั้นมันค่อนข้างกดดันนะเหลือโอกาสครั้งเดียวครั้งสุดท้าย <laughs> ตอนนั้นเนี่ยเราเอาจริงๆเราไม่ได้ศึกษามาก่อนว่า เข้าไปในโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้าง เรารู้แค่ว่าเรามองภาพคร่าวๆว่าอ๋อมันก็คงเป็นการเรียน แล้วก็เป็นการฝึกร่างกายแค่นั้น แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปก็คือ โดนซัดตั้งแต่วันแรกเลย <laughs> แล้วก็แบบตั้งแต่ตื่นยันนอนเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเราไม่มีเวลาได้คิดอะไรเลยเราต้องทำตามคำสั่งตลอดแล้วก็แบบ ใช้ร่างกายตลอดเหนื่อยหัวติดหมอนก็หลับเริ่มมาคิดวันที่3ว่าแบบมองเพดานว่า เอาจริงเหรอ เราคิดอะไรอยู่ทำไมเราถึงพาตัวเองมาที่นี่แต่พอได้ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเราก็ได้มองภาพที่มันกว้างขึ้นว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไรครับ ตอนนั้น ไม่ได้ปรึกษาครับเพราะว่าเรากลัวพ่อกับแม่เป็นห่วง ใช่เราก็เลยเลือกที่จะปรึกษาเพื่อนมากกว่าระบายกับเพื่อนครับ ก็คือตั้งแต่เรียนจบมาเขาก็จะให้เลือก สถานที่ที่จะลงตำแหน่งเนาะตามผลการเรียนใครดีกว่าก็ได้เลือกก่อนแล้วผมก็เลือกที่สถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งเป็นที่แรกเลยครับแล้วก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ในส่วนของฝ่ายสอบสวนครับเป็นพนักงานสอบสวนคอย รับแจ้งความสอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐานส่งพนักงานอัยการครับความยากก็คือ เราต้องคิดให้ทันคนร้ายว่าพยานหลักฐานมันน่าจะอยู่ที่ส่วนไหนบ้าง แล้วเราก็ต้อง ไม่ว่าจะไปเก็บเองหรือแจ้งฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปเก็บเนี่ยเราก็ต้อง ไปเก็บให้เร็วที่สุดแล้วก็รวบรวมให้ครบแล้วก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วยครับ ส่วนใหญ่ที่เจอมันแล้วแต่รอบอะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยจะเป็นของคดีออนไลน์ซะส่วนใหญ่ครับ ฉ้อโกงออนไลน์หลอกให้โอนเงิน หลอกให้ซื้อของอะไรประมาณนี้ครับ ช่วงที่ประทับใจมันก็ อาจจะมีหลายเหตุการณ์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกันก็คือเป็นการที่เราได้สามารถแก้ปัญหาให้กับคนที่เขามีความทุกข์ได้ มันก็จะมีหลายเรื่องครับเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งภายในครอบครัวบ้างเรื่องความขัดแย้งกับคนนอกครอบครัวหรือว่าหลายอย่างครับ
ด้วยความที่อยากจะพัฒนาความสามารถของตนเองตั้งแต่เด็ก และก็มองว่าอนาคตของตัวเองเนี่ยอยากจะทำอะไร หมวดตูนก็ได้เริ่มสอบเข้ามาในเส้นทางสายงานราชการ ซึ่งการเตรียมตัวเนี่ยเรียกได้ว่า อะไรที่ไม่เคยทำหรือทำไม่เป็นก็ต้องเริ่มฝึกฝนใหม่ทั้งหมด และส่วนที่ยากที่สุดนะครับไม่ใช่การปฏิบัติหรือข้อสอบ แต่การที่เราทำแล้วไม่รู้ว่าเราทำได้ดีพอแล้วหรือยัง และสำหรับการมาเป็นตำรวจนะครับและยังได้แก้ไขปัญหาให้กับคนที่มีความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน ก็ถือเป็นสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดของหมวดตูนนั่นเองครับ
สิ่งที่เราทำมันไม่สูญเปล่ามันก็เลยเป็นกำลังใจที่จะแบบให้ทำต่อไปอะครับ เอาจริงๆอะมองภาพตัวเองไม่ออกนะว่าถ้าไม่ได้เป็นตำรวจเนี่ยตอนนี้จะเป็นอะไรอยู่
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับจากที่ได้รับชมมานะครับได้รู้จักหมวดตูนกันไปเยอะแยะเลยทีเดียวนะฮะเรื่องราวของเขานะครับซึ่งแน่นอนว่าการดูแลตัวเองคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ทุกวันนะครับเพราะสิ่งที่ได้รับนั้นมันไม่ใช่ได้ใครเลยครับมันได้แต่ตัวเราเองเท่านั้นเลยนะฮะคุณผู้ชมเป้าหมายในการใช้ชีวิตของหมวดตูนเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับรวมไปถึงการทำหน้างานตำรวจเนี่ยจะให้อะไรเป็นประสบการณ์ชีวิตกับหมวดตูนกันบ้างช่วงนี้เราไปชมกันครับ
ถ้าเป้าหมายสูงสุดในเรื่องของอาชีพตำรวจเนี่ยผมจะไม่ได้มองเรื่องยศอะไรขนาดนั้นก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแต่จะมองเรื่องของการพัฒนาตัวเองมากกว่าว่าเราเข้าใจกระบวนการทำงานของเราแบบลึกซึ้งมากแค่ไหน เราสามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่าครับ ก็คือจะมองเป็นแบบ เป็นเหมือนวันต่อวันไป มันก็ต้องมีบ้างอะเนาะที่แบบว่าเหนื่อยท้ออะไรเงี้ย พอเราทำไปมากพอที่จะเห็นผลสำเร็จของงานเห็น คนที่เขาได้ คลายจากความทุกข์คลายจากปัญหาได้เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่สูญเปล่ามันก็เลยเป็นกำลังใจที่จะแบบให้ทำต่อไปอะครับ ก็จริงๆเรื่องของความสำเร็จเนี่ยมันแล้วแต่มุมมองของคนเนาะบางคนก็อาจจะมองว่าผมประสบความสำเร็จแล้วเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรอะไรเงี้ยแต่บางคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยผมยังเป็นแค่รองสารวัตรตัวเล็กๆอยู่เลยยังต้องไต่เต้าอีกเยอะ ซึ่งผมก็เลยไม่ได้มองว่าแบบเอ้ยตอนนี้ประสบความสำเร็จหรือยังแต่เรามองแค่ว่าตอนนี้เราเป็นคนที่เก่งขึ้นกว่าเมื่อวานหรือยังเราสามารถแก้ปัญหาได้ดีขึ้นหรือยังเราสามารถทำงานได้ดีขึ้นเข้าใจกระบวนการเข้าใจสิ่งต่างๆได้มากขึ้นหรือยังครับจะมองในมุมนี้มากกว่า ก็ต้องมีการจดบันทึกครับ ว่า ซึ่งบางครั้งอาจจะแบบไม่ได้จดด้วยการเขียนแต่อาจจะเป็นการถ่ายภาพว่าตอนนี้สิ่งที่เราทำได้เป็นแบบนี้ในวันต่อไปในเดือนต่อไปในปีต่อไปเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันว่า เราพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นไหม มันจะได้ไม่เป็นการแบบพัฒนาตัวเองลอยๆว่าเราคิดเอาเองว่าเราเก่งขึ้นแล้วนะแต่เราแบบมีตัวเปรียบเทียบที่ชัดเจนครับแม้แต่เรื่องเล็กๆว่าความสะอาดของห้อง ว่ามันเป็นแบบรายละเอียดเล็กๆนะที่แบบ ส่งผลต่อนิสัยของเราในความละเอียดของเราว่าที่จะทำให้เราได้เห็นว่าเรื่องเล็กๆที่มันเป็นจุดบกพร่องของเราอะแต่มันอาจจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาตัวเองได้ครับ จริงๆได้เยอะเลยนะครับก็คือ ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้มุมมองที่กว้างขึ้นเราได้เข้าใจผู้คนเข้าใจสังคมมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เรียนรู้แค่จากปัญหาของตัวเราเองแต่เราเรียนรู้จากปัญหาของคนอื่นด้วยซึ่งก็จะมีปัญหาสารพัดรูปแบบเลยทำให้เราเป็น นักแก้ปัญหาที่เก่งขึ้น แล้วก็หวั่นวิตกกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆน้อยลงครับ เอาจริงๆอะมองภาพตัวเองไม่ออกนะว่าถ้าไม่ได้เป็นตำรวจเนี่ยตอนนี้จะเป็นอะไรอยู่เพราะว่าตอนที่เลือกมาสอบเข้าตำรวจเนี่ยคือเหมือนทุบหม้อข้าวตัวเอง เพราะเราไม่อ่านหนังสือเข้ามหาลัยเลยเราไม่ดูแนะแนวเราไม่ดูอะไรเลยเรามุ่งมาทางนี้ทางเดียวแบบทุบหม้อข้าวตัวเองเลยไม่ได้มองทางเลือกตัวเองแบบเผื่อไว้เลยก็เลยแบบมองภาพตัวเองไม่ออกจริงๆครับ เราไม่ได้มองใครเป็นหลักว่าเขาจะเป็นแรงบันดาลใจไปตลอดเนาะแล้วก็มองไปเรื่อยๆ เรามองว่าคนไหนที่เขา มีความสามารถมากกว่าเราเราก็อยากที่จะเรียนรู้ว่าเขาทำยังไง ถึงเป็นแบบนั้นได้ เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเลยทำให้รู้สึกว่าคนทุกคนรอบตัวเราสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้หมดเลยครับ หลักการในการใช้ชีวิตก็คือข้อหนึ่งเลยก็คือยึดเรื่องของความซื่อสัตย์ ต้องซื่อสัตย์มาเป็นอันดับแรก แล้วอย่างที่สองก็คือเรื่องของการมีสติ เราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราทำเพื่ออะไร แล้วเราทำแบบนี้เราทำถูกต้องไหม มันจะนำพาไปถึงสิ่งที่ เราหรือเพื่อนร่วมทีมเราตั้งใจไว้หรือเปล่าครับ สำหรับคนที่อยากเป็นตำรวจ ก่อนที่จะเตรียมตัวเนี่ยต้องไป ทบทวนตัวเองก่อนว่าอยากเป็นจริงๆไหม ภาพการทำงานของตำรวจเป็นยังไง เราโอเคจริงๆแล้วใช่ไหมถ้าเราโอเคแล้วเนี่ยก็ลุยเต็มที่เลยก็คือหาข้อมูล อ่านหนังสือเตรียมร่างกาย แล้วก็เตรียมใจครับ ก็ช่องทางในการติดตามนะครับก็ YouTube ชื่อ ผมชื่อการ์ตูน หรือภาษาอังกฤษก็คือ Call me Cartoon นะครับส่วน Instagram ก็ชื่อว่าการ์ตูนแต่ว่าจะสะกดด้วย car.to_on ครับ จะเป็นช่องทางหลักๆ ที่จะมีการใช้ส่วน TikTok เนี่ยก็แบบเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง ครับ
การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันเป็นเป้าหมายที่สูงสุดของหมวดตูนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทำงานหรือความสามารถในการแก้ปัญหาจากการทำงานที่ผ่านมาครับหมวดตูนยังได้เห็นมุมมองหลายๆอย่างกว้างขึ้นไม่ใช่แค่การเรียนรู้ปัญหาของตนเองแต่ยังได้เรียนรู้ปัญหาจากผู้อื่นอีกด้วยหมวดตูนนั้นยังยึดเอาความซื่อสัตย์เป็นหลักครับและการมีสติไม่ว่าจะทำสิ่งอะไรก็ตามผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะถ้าเราได้ทำอะไรสักอย่างแล้วย่อมมีผลตามมาเสมอส่วนผลจะดีหรือไม่ดีนั้นก็อยู่ที่ตัวเราเองแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมครับจากที่ได้รับชมมานะฮะจะเห็นได้ว่าหมวดตูนนั้นเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ทัศนคติและก็มุมมองในชีวิตนั้นดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมลองเอาเป็นแบบอย่างนะครับลองปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวคุณเองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งในตำรวจอินดี้ของเราในวันนี้นั้นเขาพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของขีดความสามารถอยู่เสมอเขาพยายามที่จะเปิดมุมมองโอกาสใหม่ๆนะฮะที่เขาหาตัวเองอยู่เป็นประจำแล้วก็เรื่องที่อยากจะบอกคุณผู้ชมเลยที่ผมชอบมากๆสำหรับข้อคิดของคุณตูนนะครับนั่นก็คือเรื่องของจุดเล็กๆน้อยๆที่บางคนอาจจะมองข้ามไปตนเองครับไม่เคยมองข้ามและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนั่นเองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกับรายการตำรวจอินดี้ได้ใหม่นะครับเป็นประจำทุกวันอาทิตย์วันหยุดแบบนี้ในช่วงเวลาบ่ายๆครับ 14:30 น.จนไปถึงช่วงเวลา 15 น.นะครับทางช่อง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องราวของใครนะครับกลับมาติดตามกันต่อแล้วก็อย่าลืมนะฮะเข้าไปกด Subscribe กันได้นะครับผ่านทางแฟนเพจของตำรวจอินดี้และแฟนเพจของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็รวมไปถึงแน่นอนนะครับดูย้อนหลังได้เลยผ่านทาง YouTube Channel ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ต่อด้วยนะครับส่งต่อให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนต่อได้เลยนะครับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนนะฮะก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ความซื่อสัตย์จะเป็นหลักประกันให้เราประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ นิยามก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเกี่ยวกับหน้าที่หรือเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวเนี่ยเราทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ใจไม่มีเจตนาทุจริตไม่ทำผิดจริยธรรมไม่ทำผิดกฎหมาย มันก็จะทำให้เรา สบายใจแล้วก็ไม่มีใครมา ทำอะไรไม่ดีกับเราได้ครับถึงแม้ว่าจะมีก็จะมีคนที่มาช่วยเหลือและคุ้มครองเราครับ